RPG นะ ที่จะต้องต่อสู้กับเหล่า monster ซึ่งมาถึงมันก็ให้ผมได้กดเริ่มเล่นเลยทันที ไม่ต้องพูดมากทำเพลงครับงั้นผมจะกดเริ่มเลย ไปเลย monster อย่างเยอะ มี skill ให้เราด้วย เอาละ skill E สายฟ้า โอ้โห ผมก็เพิ่งเข้ามานะเมื่อกี้นี้ แต่มาถึงก็ให้ผมสู้เลย ตอนนี้กำลังดำเนินการต่อผ่าน dungeon และจะเอาชนะบอส golem บอส golem หรอ สายฟ้าก่อน โอ้เพลงดังมากเลยอ่ะ ผมจะเบาเสียงเพลงยังไงได้บ้าง เวล2แล้วครับ skill หมุนหมุน สายฟ้า ไอ้มันนะเนี่ย แค่ดูจากภาพตอนแรกผมก็ว่ามันแล้วครับ ภาพสวยขนาดนี้ ไปกันต่อ ตีตี หายหมด หายหมด มีทองด้วยหรอ เวล3แล้วครับ เก็บได้ไหมอะ อยากเก็บอะ เก็บไม่ได้หรอ โอ้โห สายฟ้าไปเลย หมุนข้างทีนึง ผมชอบมากเลยว่ะ รู้สึก สู้ไปเรื่อยๆ up level วิ่งได้ไหม ไม่ได้ แต่กระโดดได้ โอเค หมุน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  ตอนนี้เลือดเราลดแค่นิดเดียวเองนะ เราเก่งหรือมอนกาก <laughs> เอาดีๆ เราเก่งแหละ บอสโกเลม ทองก็มี นะสักแค่ไหนกันเชียว อุ้ย ไม่เท่าไร ไม่เท่าไร มันสายฟ้าไปไหน อุ้ย ฮึบฮึบฮึบหมุนหมุนหมุนหนึ่งทีทำด้วยฟัน เล็ง โอ้ สะกิดครับ แค่สะกิด ยังไม่ยากนะ ยังไม่ยาก เวล5แล้ว โอ้เราได้ขวานกับหมวกม่วง ของดีหรือเปล่า ม่วงเนี่ย มันเสียเป็นไร คนเยอะมากเลยอะเข้าเมืองแล้วปะเนี่ย เมื่อกี้อาจจะเป็นเหมือนแบบทดสอบให้เรา อุ้ย เข้ามาในเมืองจริงด้วยครับ มีให้เราเลือกนะ มีระหว่าง นักรบ warrior ทำลายศัตรูด้วยกายภาพ แล้วก็มี mage นะที่จะใช้สายฟ้า mage หรอ mage ผมเน้นสะใจอ่ะงั้นเอาเป็น warrior แล้วกัน สวยครับ อุ้ยไปไหนต่อไปไหนต่อ อัปเกรดอาวุธของคุณใหม่ ผมแบบค่อนข้างสวยเลยอ่ะ แหลกนิดหน่อยปะเนี่ย อัปเกรด รับ 10M ลักบูทฟรี ขอบคุณนะครับ อัพ skill ก่อน skill ทักษะ แน่นอนลงแม่งกายภาพให้หมดตีแรงๆไว้ก่อนเปลี่ยน dungeon โอ้โห dungeon มีเยอะมาก มันมีแบบอื่นไหมอยากหาแบบอื่นอะต้องเลเวล30ก่อนอ๋อ โอเคครับถ้างั้นผมจะเล่นจนไปถึงด่านที่2เลยแล้วกันเพื่อที่ว่าจะ อยากรู้ว่า map ต่อไปมันเป็นอะไรอ่ะ ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะ skip ไปจนถึงเวล30เลยนะ เพื่อที่ว่าคลิปจะไม่ได้ไม่ยาวเกินไป ว่ามันเล่นแบบเดิมเป๊ะเลย29 30กับบอสตัวนี้หรือเปล่าถ้า30แล้ว เราก็จะ ได้ไปด่านต่อไป ในไม่ช้านี้ ผมเพิ่งสังเกตนะว่ามันมียูพีบอกอยู่บนหัวผม <laughs> นิดเดียวนิดเดียว สู้เขาสู้เข้า นี่แป๊บเดียวตาย30แล้วครับ โอ้โหไวมากเหมือนเราจะได้ skill มาด้วยนะ ปลดล็อกด่านใหม่ปลดล็อกด่านใหม่ ผมว่าน่าจะดีแล้วเนี่ย เอาเป็นอันนี้แล้วกันแล้วก็ตามด้วยอันนี้ลอง skill ใหม่ๆบ้าง งั้นผมจะเป็นดาบกับ ชุดเกราะไปแล้วกันนะ โอเค ตามด้วยชุดเกราะ เอาละครับตอนนี้ เราก็ได้เข้ามาใน dungeon ฤดูหนาวแล้ว dungeon หิมะ หลังจากที่เราอยู่ทะเลทรายมาเนิ่นนาน โอ้มอนถึกขึ้นเยอะมาก skill เองดีจริงปะเนี่ย skill ใหม่ ดูงอกง่อย แต่ไม่เป็นไร อุ้ยแต่โอ้โห เลือดเราลดไปเยอะมากเลยอ่ะ นี่ก็ต้องระวังแล้วนะเนี่ย ฮึบ แบบนี้ไปสายเวทดีกว่า โอเค ระวังครับต้องระวัง ในเวลาที่เราต้องอัพเลือดแล้ว เลือดจะหมด ต้องหลบดีๆนะเนี่ย หลบไม่ดีมีตาย ฮึบ32แล้วเวล ไปเรียกหัวหน้าเองมาค่อยๆค่อยๆเอ้ยแต่ทำไมเลือดเราเพิ่มมาเนี่ยผมเพิ่งสังเกต ฟันหนึ่งฟันสอง โอเค ตายกันทั้งหมดตายกันทั้งหมดเอาชุดเกราะมา นี่ด้วย บอสยังอ่ะ บอสแล้วเหรอ กับเลือดครึ่งหลอด โอ้มีลูกน้องด้วย ฟาดฟาด อู้ ระวังครับพี่นี่ขนาดแบบง่าย เราก็ เลือดเหลือครึ่งหลอดไม่อยากจะคิดถ้าเราไม่อัพเลือดแต่แม่นายหายไปไหนละ อุ้ย เอาโดนด้วยดิประเด็นละ จะตายแล้วครับ ทั้งมันทั้งผม <laughs> ตายแล้ว เย้ เลเวล33แล้ว ยังไม่จบอีกสินะ อะไรครับเนี่ยผมนึกว่าจบแล้ว ยังมีต่ออีก เฮ้ยเราจะตายเนี่ยเฮ้ยประมาทไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ อัพเลือดอัพเลือด <laughs> อัพเลือดก่อนเฮ้ยผมจะตายแล้วเนี่ย ต้องระวังต้องระวัง โอเคโอ้โหข้างหน้ากับเลือดแค่15ค่อยๆล้อไปแล้วกัน ฮึบ โอเค โอ้โห ทุกคนครับเลือดเราเหลือแค่15เราจะไปสู้บอสยังไงให้ไม่โดน damage แต่ถ้าตายก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าผมไม่เคยตายเหมือนกันนะฮึบแน่ อุ้ยโอ้โหตายเลย เอาละผมขอแก้ตัวใหม่นะครับทุกคนจากเมื่อกี้ที่เราเป็นดาบ แบบว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ตอนนี้ผมอัปเกรดดาบนะครับเป็นดาบน้ำแข็ง กับเปลี่ยน skill เล็กน้อย แล้วก็เพิ่มชุดให้มันถึกขึ้น เราอาจจะตีเบาขึ้นสักเล็กน้อยแต่ว่าแลกมากับการที่เราถึกขึ้นนะ จากเลือดที่200นิดๆตอนนี้เพิ่มมาเป็น300แล้ว ก็น่าจะพอช่วยให้เรา ฝ่าแบบไม่ตายเลยได้ มากันทั้งหมดเลย โอเค เวล36มันเติมเลือดให้เราเนี่ยพอผ่านจุดเนี้ย ไปครับ หมุนหมุนหมุน หลบดีๆครับหลบดีๆ โดดเข้าไปเลย หายหมด เคลียร์ทางเรียบร้อย นี่นะ เอ๊ะอยู่ไหนเนี่ยเราอยู่ไหนเนี่ย โอเค ไอหมาตัวนี้อีกแล้ว โห อยู่ๆเลือดเราก็ลด รีบครับ บอสอีกตัวหนึ่งมารอเราอยู่ ไอตัวนี้มันแค่ตัวกระจอกของจริงมันอยู่ข้างหน้า ไปไหนอีกแล้วล่ะเนี่ย หลบฮะเราต้องหลบดีๆ ฮึบ โอเค เจ็บแล้วจำเจ็บแล้วจำ เข้าใจไหมฮะเข้าใจไหม ใกล้ถึงบอสแล้ว ระหว่างนี้ต้องพยายามรักษาเลือดนะเนี่ย แม่ไอผมก็บวก เร็วเหลือเกิน ไม่ได้ดูเลือด รอ skill นิดนึง แล้ว จัดการเลย โอ้โหเลือด100ก็ได้อยู่นะ ผมว่าได้อยู่แหละ ต้องระวังดีๆ อย่างต้องถอยมาก่อน ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรกันแน่แต่บอสตัวนี้มันอยู่นิ่งครับ นี่เนี่ยนะต้องระวัง ฮึบ เนี่ยทำอะไร อ้าวฟันได้ไหม นี่แหละ skill นั่นแหละที่ผมตาย ฮึบโอเค ดีๆฮะ อุ้ย ยังจะโดนอีก เฮ้ยเกือบอุ้ย ฮึบโอเคไม่ใช่อันนั้น เอออย่างนี้แหละหลบยากเราต้องถอยห่างๆมัน มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วช้าๆครับช้าๆผมจะไม่รีบนะ ผมจะไม่รีบ เรียบร้อยครับโอ้โหขวานน้ำแข็ง สุดยอดให้ตังค์มาอีกเป็นแสนเนี่ยขวานใหม่ได้ขวานใหม่แต่เราไม่ได้ชุดเลยอ่ะ ไม่มีชุดให้เราเลยเหรอเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ map RPG ฟาร์มเลเวลตีบอสเล่นได้เพลินๆแบบสนุกมากใช่ไหมคนที่ยิงอยู่ใครยิงเนี่ยก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากกด sub กดไลค์ผมด้วยนะ ไปละ